ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ขออนุญาตบอกบุญนะครับและก็ประชาสัมพันธ์งานกฐินสามัคคีของวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งก็ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรงขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีโดยมีวัตถุประสงค์นะครับที่จะชำระหนี้สงฆ์ในการสร้างศาลาพระอุโบสถ ทั้งนี้ก็เนื่องจากในส่วนของระเบียบของทางราชการนะครับจะต้อง ขอใช้ที่ดินเพื่อเป็นที่ของธรณีสงฆ์และจะต้องแสดงถึง วัตถุก่อสร้างหรือศาสนะภายในพื้นที่วัดทางวัดจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการสร้างศาลาพระอุโบสถจนแล้วเสร็จเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนเป็นวัดอย่างถูกต้องซึ่งบัดนี้เนี่ยการก่อสร้างก็แล้วเสร็จแต่ยังมีภาระหนี้สินซึ่งท่านพระครูสังฆรัตน์วิสุทธิ์วิสุทโธเจ้าอาวาสวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ยืมจาก ญาติโยมจากพี่น้องเกษตรกรซึ่งเราก็อยากจะให้ภาระหนี้สินตรงนี้แล้วเสร็จในส่วนของศาลาพระอุโบสถก็จะได้ดำเนินการในส่วนของการ ฝังปิดทองฝังลูกนิมิตต่อไป โดยกำหนดการเวลาทอดนะครับในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 11:30 น.โดยประมาณก็จะทำการทอดกฐินก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญมาอย่างทุกท่านครับ ซึ่งท่านพระครูสังฆรัตน์วิสุทธิ์วิสุทโธเจ้าอาวาสวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของประเด็นคำถามเมื่อวานนี้เรื่องของการจัดการน้ำกับทุเรียนในเรื่องของการช่วยหรือส่งเสริมการออกดอก แต่ว่าคำถามเหล่านั้นยังไม่จบนะครับประเด็นนั้นมีมากมายอย่างเช่น หมอทุเรียนตอนนี้เนี่ยต้องเปิดโคนไหม หรือ ในส่วนของเพื่อนชาวสวนแนะนำให้รีบตัดแขนง เพราะถ้าไม่ตัดแขนงทุเรียนไม่ออกดอก รวมถึงการพ่นปัจจัย ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นตาดอกมาเล็กน้อยแล้วเราควรจะเปิดตาดอกดึงดอกเลยหรือว่า เราจะต้องพ่นสะสมต่อไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของการที่เป็นเทคนิคการจัดการนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ว่าทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าวิทยาการเทคนิคการจัดการรวมถึงชนิดของปัจจัยนั้นมีมากมายหลากหลายที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้รับ เมื่อได้รับแล้วก็ต้องนำมาพิจารณา การพิจารณาเหล่านั้นมันจะต้องมีเหตุผลทางวิชาการ มีเหตุผลทางสรีระของพืช คือโดยพฤติกรรมของพืชว่าอย่างนั้นเป็นภาษาที่ฟังง่ายๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคงไม่ได้ให้เป็นคำตอบว่าท่านต้องทำอย่างนี้ 1 2 3 แต่สิ่งที่เรากำลังจะให้ท่านเข้าใจก็คือเหตุผลว่าทำไม เราถึงต้องทำหรือทำไมเราถึงต้องใช้ และทำไมเราไม่ต้องทำมันต้องขึ้นอยู่กับเหตุผลสำคัญทั้งสองด้านนี้ก็คือด้านของวิชาการและด้านของเทคนิคการจัดการ เมื่อวานนี้เราเริ่มจากกรณีคำถามเรื่องของการจัดการน้ำซึ่งผมก็ขอสรุปตรงนี้ว่าการจัดการน้ำเพื่อที่จะช่วยให้ทุเรียนนั้นมีการออกดอกได้ดี เป็นประการหนึ่ง กับออกดอกเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นกรณีของการที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกได้ก็คือการสร้างสภาวะความเครียดก็คืออดน้ำความเครียดเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเจริญเติบโตทางลำต้น พูดกันภาษาง่ายคือเรื่องของการแตกใบอ่อนไม่มีก็มาเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ก็คือการออกดอก แต่ความเครียดเหล่านี้มันมี2ระดับก็คือเครียดปกติกับเครียดถาวรถ้าเครียดถาวรนั้นก็คือรุนแรงเกินไป ทุเรียนก็จะไม่ออกดอก หนาวจัดก็เครียดเกินไปก็ไม่ออกดอก เราอดน้ำนานเกินไปในระดับฮอร์โมนในต้นคือฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติก็ไม่ออกดอก ผมจึงสรุปว่าเราก็สามารถดำเนินการได้ให้ตามตารางคือให้อาจจะเป็นให้เว้น2วันเว้น3วันเว้น4วันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สภาพสวน หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำเต็มที่ หรือให้น้ำลดลงก็ถ้าเราให้น้ำเป็นตารางตามกำหนดวันเราก็จะลดปริมาณน้ำลงจาก เคยให้1ชั่วโมงก็มาเป็น20นาทีสำหรับทุเรียนธรรมชาติคือประมาณ 20-25% หรือ 30% ส่วนถ้าเป็นทุเรียนทำสารก็จะต้องลดลงมาครึ่งหนึ่งคือจาก1ชั่วโมงมาเหลือ30นาที เพื่อที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามสมดุล อันนี้คือสรุป ในแนวทางที่2ก็คือ ให้มากแต่เว้นห่างเช่นเราอดน้ำไป4วันให้น้ำวันที่5ให้เต็มที่ให้เต็มวงไม่ใช่ให้แค่โคนต้นนะครับมีพี่น้องเกษตรกรจำนวนมากที่ไปปฏิบัติตามคำแนะนำในโลกของสื่อโซเชียลให้แค่ภายในโคนต้นให้แค่ครึ่งวง ปรากฏว่า เขาออกดอกได้ครับเพราะความเครียดแต่ว่าหลังจากนั้นสภาพต้นก็ทรุดโทรม ยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดยอดเป็นก้านธูป ใบเก่าใบภายในถ่ายเหลืองให้เต็มวง ให้มากแล้วเว้นห่าง ไอ้ความห่างตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่พื้นที่อาจจะ3วัน4วัน5วัน6วัน วิธีการตัดสินใจดูง่ายๆก็คือเมื่อวันนี้ 11 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยง ทุเรียนใบสลดเล็กน้อยวันรุ่งขึ้นให้น้ำวันถัดไปดึงดอก อันนี้คือโดยสรุปง่ายๆเพื่อความเข้าใจ แต่ก็จะมีเงื่อนไขว่าบางสวนเป็นพืชที่มีร่มเงา เขาไม่เคยแสดงสภาวะความเครียดเราก็ไม่ควรอดน้ำเกิน5วันนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ร่มเงาเป็นพื้นที่ทึบชื้นเราก็ให้น้ำในวันที่5แต่จำนวนน้ำเนี่ยเราก็ต้องลดลงมาไม่ได้ให้เต็มที่นะครับลดลงมาครึ่งหนึ่งของเวลา ย้ำว่าการให้น้ำคือการเติมน้ำลงไปในดิน การให้น้ำต้องให้เต็มรัศมีทรงพุ่มไม่ต้องทะลุชายแต่ให้อยู่ในตำแหน่งที่รากมีประสิทธิภาพ ทีนี้มาดูประเด็นต่อในข้อที่2ครับ แขนง พี่น้องเกษตรกรครับ หลายท่านได้รับคำแนะนำจากในโลกของสื่อโซเชียลจากเพื่อนชาวสวนจาก บรรดากูรูผู้รู้ต่างๆบอกว่าต้องตัดแขนง เราต้องเข้าใจนะครับว่าแขนง คือส่วนที่เป็นใบที่อยู่ภายในทรงพุ่ม ถามว่าการตัดแขนงมีส่วนช่วยในเรื่องของการออกดอก จริงหรือไม่จริงครับ เพราะการตัดแขนงเนี่ยจะทำให้ภายในทรงพุ่มโปร่ง โล่ง นั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2แขนง เมื่อหลังจากที่เราตัดแล้ว ในภายในระยะเวลาไม่เกิน20วันมันก็จะมีคำสั่งออกมาให้สร้างตาใหม่ ซึ่งในจังหวะตรงนั้นเนี่ยการสร้างตาเกิดจาก การหยุดการเจริญเติบโตทางลำต้นมาเป็นเรื่องของการออกดอกก็จะกลายเป็นตาดอก ด้วยเหตุผลตรงนี้คือเป็นตามพฤติกรรมของทุเรียนแต่ว่าถ้าด้วยเหตุผลทางวิชาการ การตัดแขนงก็คือการตัดในส่วนของใบที่อยู่ภายในทรงพุ่มออก ในจังหวะตรงนั้น ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเราจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขคือเราต้องควบคุมน้ำได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ลมหนาวมาแล้วฝนทิ้งช่วงแล้วลมอากาศเย็นเริ่มมาความเครียดเริ่มเกิดขึ้นเราจึงเป็นคำตอบว่าตัดแขนงได้สำหรับกรณีในสภาพสวนที่ มีใบพร้อม ใบสมบูรณ์ใบแก่ใบดำใบตันใบยอดชี้ตรงทั้งเป็นกลุ่มถัวธรรมชาติหรือกลุ่มทำสารแต่เราต้องมั่นใจว่าเราสามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ แต่ถ้าหากว่าในกรณีอีกแนวทางหนึ่งคือ แขนง ในเมื่อแขนงเนี่ยไม่มีประโยชน์แล้วเราจะเก็บไว้ทำไม แขนงมีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของแขนงก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือปลายฤดูเนี่ย แขนงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าเราเป็นกลุ่มธรรมชาติ การแตกใบอ่อน ของทุเรียนจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกายน แขนงที่เราเก็บไว้ภายในจะมีส่วนในการดึงพลังงานลงมาจากยอดให้ลงมาท้องกิ่ง มาช่วยเสริมการออกดอกอันนั้นคือเหตุผลที่1เหตุผลที่2คือเป็นตัวถ่วงไว้ก็เหมือนกับทุเรียนตอนที่มีผลเอาผลถ่วงใบเอาดอกถ่วงใบ อันนี้คือเอาแขนงถ่วงใบ ดังนั้นเราจะพบว่าการแตกใบอ่อนของทุเรียนจะไม่ค่อยเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อย ซึ่งถ้าเราไปดูในส่วนของทฤษฎี Sink and Source คำว่า Sink ก็คือใบอ่อน Source คือใบแก่ถ้ามีใบแก่ ใบอ่อน ไม่มี ทุเรียนก็จะออกดอกได้ดังนั้น ในกรณีประเด็นคำถามนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรก็จะต้องเป็นผู้ตัดสินใจ ในการที่เราจะตัดแขนงหรือไม่ตัดแขนง ทีนี้ในการตัดแขนงเนี่ยมันมี3วิธีการ ถ้าเรามั่นใจว่าคุมใบอ่อนได้ ทุเรียนจะไม่มีการแตกใบอ่อนเราควบคุมปริมาณน้ำได้ สภาวะอากาศเริ่มเอื้อเราตัดแขนงได้ครับ อันนี้คือส่วนที่1ตัดเพื่อ ให้เขาออกดอก ตัดที่2ก็คือ กรณีเมื่อเราพบว่าทุเรียนเริ่มมีการพัฒนาตาดอกแล้ว มีไข่ปลาตาปูแล้ว ในกรณีตรงนี้เรามั่นใจความสมบูรณ์เพียงพอ เราก็สามารถที่จะตัดแขนงได้ เป็นการเสริมเติมความเครียดแต่เราต้องมั่นใจนะครับว่า พื้นฐานของเรานั้นใบดีเพียงพอ ในกรณีหนึ่งที่เราเคยพบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากจะเล่าให้เป็นวิทยาการ เป็นสิ่งที่เตือนไว้เช่นเดียวกันว่ามีหลายสวนครับไม่ได้เป็นกลุ่มผู้ทำสาร ก็เป็นกลุ่มธรรมชาติ เห็นว่าทุเรียนของเราเริ่มวางดอกเป็นตา รุ่นใหม่เป็นไข่ปลา ออกมาแล้วยังมีตาปูเล็กน้อย ด้วยความดีใจว่าเราได้ดอกแล้ว พินัสกรท่านนั้นก็ได้ทำการตัดแขนงทั้งหมด แทนที่เราจะได้ดอกออกมาเพิ่มขึ้นกลับกลายเป็นพบว่า ดอกหยุดชะงักทันที การหยุดชะงักของดอกเหล่านี้เนี่ยผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าด้วยเหตุผลคือในระหว่างที่เขามีแขนง เขาดึงพลังงานจากใบ นอกทรงพุ่มให้ไหลกลับลงมาที่ท้องกิ่ง พลังงานเหล่านั้นก็มีส่วนในการช่วยในการออกดอก แต่เมื่อเราเห็นว่าเขามีตาออกมาแล้วเราไปตัดแขนง เมื่อเราตัดเสร็จปรากฏว่าตัวดึงทั้งหมดถูกทำลายออกไป แล้วอากาศยังไม่เอื้อเหมือนกับกรณีเช่นนี้ฝนตกครับ หลังจากตัดแขนงแล้วบังเอิญฝนไม่หมดจริงฝนตกความชื้นเกิดขึ้น จึงกลายเป็นว่าตาดอกที่กำลังเคลื่อนตัวออกมาจากพลังงานนั้น หยุดชะงัก ในขณะเดียวกันเกิดฝนตก คำสั่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่าเมื่อฝนตก ทฤษฎีที่เราเห็นก็คือระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid สูงขึ้นมาเมื่อสูงขึ้นมาคำสั่งก็จะกลายเป็นว่า สิ่งที่เราตัดเกิน 20 วันกลายเป็นแขนงเหมือนกับเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมา ดังนั้น กรณีนี้จึงเป็นความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง ให้เราคิดอยู่มุมครับว่าตอนที่มีแขนงดอกเขาออกได้ เราจะไปตัดทำไมในกรณีที่2ส่วนกรณีที่3ก็คือ ตัด พร้อมกับการแต่งดอกตรงนี้แหละครับจะเป็นเรื่องของการจัดการในเชิงเทคนิคเพื่อที่จะประหยัดแรงงานลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย แล้วระยะใดล่ะที่เราจะตัดแขนงก็คือตาปูเหยียดตีนหนูไปถึงมะเขือพวงอ่อน อาจจะมีรุ่นพี่เป็นมะเขือพวงอ่อนนะครับอาจจะเป็นรุ่นน้องเหยียดตีนหนูอาจจะมีไข่ปลาปนอยู่เราสามารถที่จะแต่งในครั้งเดียวกันระหว่างมะเขือพวงอ่อนเหยียดตีนหนูซึ่งจะง่ายต่อการตัดแต่งพร้อมกับการตัดแขนงไปในตัว วิธีการตรงนี้จะไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาหรือการเจริญเติบโตของดอกเพราะเขามีคำสั่งให้ออกดอกเขามีการย้ายพลังงานลงมาแล้วอันนี้คือเหตุผลในเชิงเทคนิคกับเหตุผลทางวิชาการ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 2177 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ 2177 และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระกันต่อได้เลยครับ ก็สรุปนะครับว่าแขนงเราสามารถตัดได้ ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านคุมน้ำได้ ใบเราสมบูรณ์พอ แต่ถ้ายังมีความเสี่ยงเรารอต่อไป รอดีกว่าจนดอกเขาออกมาปลอดภัยแล้ว จึงจะทำการตัดแขนง ซึ่งผมเคย อธิบายไว้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาว่า ปีที่ผ่านมาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้และสวนที่ประสบความสำเร็จ ก็คือสวนที่เก็บแขนงไว้ทั้งหมดอันนี้ไม่เกี่ยวกับกลุ่มผู้ทำสารนะครับเพราะกลุ่มผู้ทำสารสามารถควบคุมใบอ่อนได้สำหรับกลุ่มหัวธรรมชาติกับกลุ่มธรรมชาติก็จะพบว่าสวนใดก็ตามที่มีการวางระบบเก็บแขนงไว้ สวนเหล่านี้ได้ดอกอย่างสม่ำเสมอไม่มีความแปรปรวนและได้ดอกในปริมาณที่มาก ทีนี้มีประเด็นต่อมาว่าอ้าว ในระบบ การเปิดโคนหรือการคาดโคนล่ะเราอธิบายง่ายๆครับว่าการเปิดโคนหรือการคาดโคนเนี่ยก็คือการไปเสริมความเครียด ให้น้ำหน้าดินให้บริเวณผิวรากได้รับการกระทบได้รับความเครียดเร็วขึ้นเท่านั้น ถามว่าจำเป็นหรือไม่ตอบได้ว่าไม่จำเป็นครับยกเว้นบางส่วนที่เต็มไปด้วยวัชพืชเราก็ต้องกำจัด มีความทึบเกินไปเราก็ต้องควรทำให้โปร่งแต่ไม่ได้จำเป็นเป็นสูตรสำเร็จว่าเราจะต้องคาดโคนเปิดโคนเอาดินตากแดดไม่ใช่อย่างนั้น อธิบายตรงนี้เพื่อที่จะแสดงเหตุผลให้เห็นคือเมื่อเดือนที่ผ่านมา ในเดือนตุลาคม หลายท่านเห็นใช่ไหมครับว่าแค่เพียงฝนทิ้งช่วง ทุเรียนก็ออกดอกได้และออกมารุ่นหนึ่งโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นคือเหตุผลที่จะย้ำต่อไปว่า ก็ไม่มีความจำเป็น ยกเว้นกรณีที่เป็นกลุ่มผู้ทำสารเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้องการเสริมความเครียดอันนี้จำเป็นส่วนที่หนึ่งจำเป็นส่วนที่สองก็คือ เรา สวนเรารกทึบชื้นเกินไปครับเราก็ต้องกำจัดวัชพืชเราก็ต้องเปิดโคนคาดโคนบ้าง แต่ไม่ได้ต้องทำถึงขนาด ที่เห็นในโลกของสื่อโซเชียลนะครับเขาเรียกว่าเอาดินไปตากแดดรากก็เสียหายหมดดอกก็ชะงัก ใบก็แทะแกน เหลืองร่วงยอดก็แห้ง ไม่ควรไปปฏิบัติเช่นนั้น ทีนี้มาดูคำถามสุดท้ายก็คือการใช้ปัจจัยในการชักนำให้ออกดอก อธิบายไว้แล้วนะครับว่ากรณีของปุ๋ยหลายท่านอาจจะใช้สูตรใดก็แล้วแต่ครับ ผมเองก็ไม่ไปพิจารณ์ไม่ไปแนะนำแต่สิ่งที่เราแนะนำคือสิ่งที่ งานวิชาการได้วิจัยและเราได้ทดสอบแล้ว กรณีของปุ๋ยโพแทสเซียมไนเตรต 13-0-46 ในอัตรา 1-2 กิโลกรัมแล้วแต่ชนิดพืชทุเรียน 1 กิโลกรัม โพแทสเซียม คือตัวท้าย 46 ตัวหน้า 13 ตัวกลางไม่มีถามว่าไปทำหน้าที่อะไรไปทำหน้าที่ในการเสริมความเครียดไปทำหน้าที่ในการควบคุมตาดอก ไม่ให้เป็นแขนงเพราะโพแทสเซียมมีส่วนในการส่งเสริมการออกดอกโดยมีไนโตรเจนคือตัวหน้าเป็นตัวนำเข้าไป อันนี้ก็คือ ช่วยคุมตาให้เป็นตาดอก ช่วยในเรื่องของการทำให้เกิดสภาวะความเครียดขึ้นเขาเป็นปุ๋ยที่ เย็น ไม่ร้อนส่วนถ้าจะเลือกสูตรอื่นนั้น ก็ลองพิจารณาดูครับ ส่วนที่2สารกำจัดแมลงสารกำจัดแมลงนั้นไปมีส่วนเสริมให้โพแทสเซียมนั้นเสริมสภาวะความเครียด อันนั้นคือประโยชน์ทางอ้อมประโยชน์โดยตรงก็คือไปทำหน้าที่ในการควบคุมศัตรูพืช และส่วนที่3เมื่อ2ตัวรวมกันก็มีส่วนในการที่จะไปเสริมสภาวะความเครียดให้กับ ทุเรียนได้เร็วขึ้นหรือมากขึ้น มีงานวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะครับได้ยืนยันในเรื่องนี้ ถ้าเราย้อนไปในอดีตจำได้นะครับเราเคยผลิตชมพู่หรือทำชมพู่ทับทิมจันทร์ ก็ต้องใช้สารกำจัดแมลงในอัตราสูง เช่นเดียวกันจึงจะทำให้ชมพู่ออกดอกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเทคนิค ที่เราเป็นผู้นำเสนอมาตลอด 20 ปี มาดูปัจจัยตัวต่อมา ที่เป็นเหตุผลทางวิชาการก็คือ สารสกัดจากสาหร่ายไปกระตุ้นตาดอก อะโทนิกไปเพิ่มจำนวนตา พลังงานในรูปของกรดอะมิโนเป็นพลังงานในรูปของอะมิโนโปรตีนไปช่วยเสริมพลังงานที่ตาดอก สารซีตินหรือฮอร์โมนไซโตไคนินก็เป็นฮอร์โมนที่ไปเสริมคำสั่งให้เกิดการออกดอกเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราก็จะนำมาใช้ในตำแหน่งกลุ่มตา ในตำแหน่งกลุ่มตานั้นเราก็จะมีองค์ประกอบของทั้งหมดนี้ ให้ไปในตำแหน่งตรงนั้น เวลาที่เราดำเนินการเราก็ต้องไปเสริมภาวะความเครียดจากพื้นที่ใต้ใบ ในการพ่นใต้ใบและท้องกิ่ง นี่คือตัวที่ไปกระตุ้นหรือการชักนำ ให้เกิดการเคลื่อนตัวของตาดอกซึ่ง ก็ต้องย้ำว่าเราจะต้องปฏิบัติหลังจากมีการให้น้ำ ท่านจะให้น้ำ 100% ให้น้ำ 50% 30% ก็แล้วแต่ในวันรุ่งขึ้นหรือวันถัดไปเราก็จะต้องให้น้ำโทษนะครับพ่นปัจจัยเหล่านี้ สรุปในเรื่องของเทคนิคกระบวนการจัดการที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกนั่นก็คือการเสริมสภาวะความเครียดให้เร็วขึ้น การควบคุมใบอ่อนไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การกระตุ้นตาดอก ด้วย น้ำและ ปัจจัยที่นำไปใช้ควบคุมตาเหล่านั้นเพื่อให้ตาดอกไม่เปลี่ยนเป็นตาใบเพื่อให้ตาดอกมีปริมาณตาที่เพิ่มขึ้น รวมถึงในลักษณะของ เอากระบวนการทั้ง3อย่างนะครับ คือเสริมความเครียด สร้างฮอร์โมนไซโตไคนิน เพิ่มการย้ายพลังงานลงมาและกระตุ้นตาดอกก็ครบถ้วน ดังที่ได้อธิบายความมาในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ